อัสสลามุอะลัยกุมครับขณะนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านไก่ MFM ไก่สดนะครับ ที่ผมถืออยู่นี่ก็คือจุลินทรีย์ดับกลิ่นนะครับ
น้ำยาดับกลิ่น MFM
แบรนด์ MFM
ดับกลิ่นนั้นได้ทุกที่ทุกแห่ง
วันนี้ต้องบอกว่าผมนำมาฉีดที่ร้านด้วยนะครับ ส่วนประกอบส่วนผสมก็ง่าย ๆเลยนะครับ1ฝานะครับต่อ 1 กระปุกคือประมาณ1ลิตรนะครับ
ปลอดภัย มั่นใจไร้สารเคมี สดชื่นทันที
ต้องบอกว่าทุกที่ก็มีกลิ่น
บ้านฟาร์มก็ดี
นะครับ คือร้านไก่ผมน่ะสะอาดไม่ต้องห่วงนะครับกลิ่นไม่มีนะแต่
MFM คู่ใจ
ว่า
ทุกวัน
บางทีนะครับนะบางทีหลังร้านอย่างเงี้ยนะครับก็มีกลิ่นออกมานะครับเดี๋ยวจะเป็นเขาเรียกว่าข้างบ้านก็จะบ่นนะว่า
หมดกลิ่นรบกวนแสนสบายใจ สะอาดปลอดภัยธรรมชาติเกินใคร
ทำไก่ทำไมมีกลิ่นนะครับเพราะไก่มันก็มีเลือดมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ต้องรักษาความสะอาด
MFM อยู่กับคุณตลอดไป
ด้วยตัวเนี้ยนะครับ กลิ่นหายนี่คือน้ำยาดับกลิ่นนะครับ จุลินทรีย์ดับกลิ่นนะ เรามาดูนะครับตรงไหนมีกลิ่นบ้างนะครับ เนี่ยอย่างหนังไก่เนี่ยตัวดีนะมันจะมีน้ำเลือดข้างล่างเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ
น้ำยาดับกลิ่น MFM
แล้วก็ฉีดไปได้เลยนะครับ นะ
ดับกลิ่นเหม็นได้ทุกที่ทุกแห่ง
ครับเนี่ย แล้วก็ด้านหลังนะมีถังขยะหรือใดๆเนี่ยเราก็ฉีดไปได้อีกนะครับ
ปลอดภัยมั่นใจ ไร้สารเค
นี่เจอถังขยะอย่างเงี้ยนะ
มี
นี่ฉีดไปได้เลย
สดชื่นทันที
เนี่ย
บ้านฟาร์มก็ด
นี่ครับกับจุลินทรีย์ดับกลิ่น MFM ครับฉีดเลยจริงๆจริงจริง
ี MFM คู่ใจ ทุกวัน